และดำเนินการจัดสร้างโดยบริษัทสามสิงห์อมูเลตโดยคุณปีติพิรมภักดีคุณวีรพันธ์พงษ์วัฒนานุสรณ์และคุณประบุญประวีนบุญมีโชติ ก็ขอให้ท่านสาธุชนที่นั่งอยู่บริเวณโดยรอบทุกท่านได้ตั้งจิตอธิษฐานครับ โอกาสนี้ขอกราบอาราธนาองค์หลวงพ่อบุญเดช ญาณเตโชวัดถ้ำแสงธรรมภูลังกาจังหวัดบึงกาฬ ได้เมตตาประกอบพิธีดับเทียนชัยในโอกาสนี้ครับองค์หลวงปู่ศิลาได้ ถวายให้ ท่านองค์พระอาจารย์หลวงพ่อบุญเดช ญาณเตโชวัดถ้ำแสงธรรมภูลังกาจังหวัดบึงกาฬเมตตาเป็นองค์ดับเทียนชัยครับขอกราบอาราธนาด้วยความเคารพครับ
สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเนนะสม นาเวจติอิธัมปิธัมเมรัตนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุคลาอัตถสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหาภลานิธัมปิสังเทรัตนังปณิตังเอ Etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sabbarogavinimutto, sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto, yathā dīpo ca nibbutho. Bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
สาธุ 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 ภายใต้บารมีธรรมของพระเถระคณาจารย์ทั้งแปดรูป มีพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสภณ หลวงปู่ศิลา สิริจันโท ท่านพระอาจารย์บุญเดช ญาณเตโช วัดถ้ำแสงธรรมภูลังกา จังหวัดบึงกาฬ ท่านพระอาจารย์สมนึก ฉันทธัมโม วัดหลงบน จังหวัดนครศรีธรรมราช ท่านพระอาจารย์พระครูโสภณธรรมคุณาภรณ์ หลวงปู่ประเสริฐ สิริคุตโต วัดป่าเวฬุวันอรัญญวาสี จังหวัดอุบลราชธานี ท่านพระอาจารย์ชาตรี ปภัสสโร วัดป่าโสภณธรรมาราม จังหวัดสกลนคร ท่านพระปลัดบัญชา อภิปัญโญ วัดป่าบ้านสารา จังหวัดอุดรธานี ท่านพระอาจารย์สาธิต ชยสาธิโต วัดป่านพชัยมงคลธรรม จังหวัดชัยภูมิ และท่านพระครูปลัดสุวัฒนสมณคุณ พระอาจารย์เพทาย วัดเจริญวิจิตรศรีรังสีสุทโธ จังหวัดเชียงราย ได้เจริญอธิษฐานจิต เจริญจิตตภาวนาในการพุทธาภิเษกวัตถุมงคลพระไพรีพินาศ โดยพระมหานาคจตุรวัคสี่รูปจากวัดบวรนิเวศวิหาร มีท่านพระครูวิสุทธิธรรมภาผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบวรนิเวศวิหารเป็นประธาน ได้เจริญบทคาถาพุทธาภิเษกจากนั้นเมตตาธรรมในองค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ได้ถวายให้ท่าน พระอาจารย์บุญเดช ญาณเตโช วัดถ้ำแสงธรรมภูลังกา จังหวัดบึงกาฬได้เมตตาดับเทียนชัย ขณะนี้พระเถระได้ประพรมน้ำพระพุทธมนต์โรยข้าวตอกดอกไม้เพื่อความเป็นสิริมงคลในมณฑลราชวัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอกาสนี้เจ้าหน้าที่จะได้เทียบเครื่องไทยธรรมและจะได้เจริญพรท่านผู้มีเกียรติได้ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระเถระคณาจารย์ทั้ง8รูปและถวายแด่พระสงฆ์จตุรวัคที่เจริญคาถาพุทธาภิเษกอีก4รูปตามลำดับจากนั้นพระสงฆ์ทั้งนั้นจะได้อนุโมทนาเป็นอันเสร็จพิธีในการพุทธาภิเษกพระไพรีพินาศ ที่จัดสร้างโดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชวัดบวรนิเวศวิหารในพระบรมราชูปถัมภ์ดำเนินการโดยบริษัทสามสิงห์อมูเลตโดยมีคุณปิติ ภิรมย์ภักดีคุณวีรพันธ์ พงษ์วัฒนานุสรณ์และคุณบุญปวี บุญมีโชติ เรียนเชิญ คุณปิติ ภิรมย์ภักดีและคณะได้ถวายเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชวัชรธรรมโสภณหลวงปู่ศิลาสิริจันโทขอเจริญพรเรียนเชิญครับ สาธุ และก็ขอเจริญพรเชิญท่านได้ถวายรูปต่อไปนะครับท่านอาจารย์ พระอาจารย์สาธิตชยสาธิโตวัดป่านพชัยมงคลธรรมจังหวัดชัยภูมิ นะครับแล้วก็ต่อด้วยท่านอาจารย์พระประหลัดบัญชาอภิปัญโยวัดป่าบ้านสาราจังหวัดอุดรธานีไปโดยลำดับครับ เชิญได้ประเคนจตุปัจจัยไทยธรรม
ถวายบนโต๊ะก่อน ไหนก็ได้ ข้างบน ข้างบน ผ่าแล้วไว้
นะ เราจะได้วิ่งเร็วๆ ไง จะได้ขับเร็วๆ จะได้ขับเร็วๆ เร็วเหมือนกันแต่
ความฟัง
แต่ขึ้นเตาก่อน
อาจารย์สมนึก
พระอาจารย์สมนึก
อ๋อ พระอาจารย์สมนึก เดี๋ยวผมเขาเล็กใหญ่
ตั้งแต่รุ่นเข้าไปไม่ออกงานแล้วพี่ ครับ ส่วนมากแล้วตอนนี้ก็งานมีแต่อยู่นี่ บอกหลวงปู่ เขาเจ้าถวายของบ่ทันแล้วครับหลวงปู่ครับ ถวายของแล้วเพิ่นก็สิจ่มครับ